หมาดื้อคิดถึงลูกพี่ไปเนี่ยว้ายกอดมาดิกอดหมาหน่อยคิดถึงเว้ยเร็ว โอ้ยถ้ากูไม่อยู่ใครดูแลพวกมึงวะเนี่ยฮะ อืม ลูกพี่ไม่อยู่ใครจะดูแลพวกมึงเนี่ยอืม ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้โคกไอ้ขาว อย่าดิ ไอ้ไอ้เสื้อไอ้ ไอ้อ้วน อืม ไอ้พ่อมอยู่ไหนไอ้อ้วนมานี่ไอ้พ่อมมา พ่อมเอ้ย พ่อมหาลูกพี่ดิ อยู่ยังไง แดกพร้อมกันนี่แหละ กินพร้อมกันใช่ไหม ไอ้ผอม